คือพูดจริงๆถ้าพลเอกประยุทธ์อยากจะแสดงให้สังคมเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยต่างคนต่างถอยเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำคือ
ว่าเป็นสิ่งที่รัฐควรทำ
ปล่อยคน
การยุติคดีทางการเมือง
ครับ
อืม
คือต้องต้องยอมรับว่าตอนนี้นักศึกษาจำนวนมากอยู่ในคุกแล้วนักศึกษาไม่ควรจะอยู่ในคุกใช่ไหมครับเพนกวินรุ้ง
หลายสิบหลายสิบคนนะที่
ใช่
อ่า
ใช่แล้วพลเอกประยุทธ์ก็รู้ว่าเรื่องนี้สังคมไม่พอใจมากในการพูดกลางสภาพลเอกประยุทธ์ก็โกหกกลางสภาว่าผมรักเด็กผมรักนักศึกษาทุกคนนะครับแต่พลเอกประยุทธ์เป็นรัฐบาลที่จับเด็กเข้าคุกมากที่สุดอย่างนี้เนี่ย
อืม ฮะฮะ
แล้วคุณไม่ปล่อยเด็กออกจากคุกเนี่ย แล้วความปรองดองมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงคือรัฐบาลในความเป็นจริงคือรัฐบาลใส่ผู้ชุมนุมไม่มียั้งนะครับ
ครับครับ
นะครับสลายการชุมนุมก็สลายสลายเสร็จแล้วไปด่าในสภานะครับแล้วก็ปากหวานบอกว่ารักเด็กแต่ว่าเด็กเข้าคุกเพียบอย่างเงี้ยจะให้สังคมคิดยังไง
เพราะฉะนั้นการพบกันครึ่งทางเนี่ยมันน่าจะรวมไปถึงอย่างน้อยการปล่อยตัวการยุติการดำเนินคดีแล้วก็การยอมแก้รัฐธรรมนูญซึ่งอาจจะเกิดขึ้นสัปดาห์หน้าสมมติว่าเขาให้โหวตในวันที่สามจริงอย่างที่
อืม อืม
มีข่าวมีกระแสข่าวว่าเขาจะโหวตรับญัตตินะฮะ
อืม
ครับแต่ว่าอันดับแรกเนี่ยคือเรื่องการจับผู้คนเนี่ยทำไม่ได้
สัปดาห์
อืม
เขามาชุมนุมโดยสงบและสันติ
อืม
อืม
กฎหมายต่างที่คุณไปบังคับใช้และก็แจ้งข้อหาแบบผิดที่ผิดทางผิดฝาผิดตัวผิดผิดทุกอย่างเลยบิดเบือนการใช้กฎหมายไปหมดเลย
อืม อืม
ทั้งที่เรื่องสิทธิต้องมองว่าการชุมนุมน่ะคือการร่วมกันสร้างสรรค์พยายามหาทางออกสู่ประเทศที่ดีกว่านี้เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยคุณไม่ขอบคุณไม่พอคุณจะไปจับเขาอีก
ครับ ครับ ส่วนบรรยากาศ footage ที่คุณเห็นอยู่เนี่ยเป็นบรรยากาศงานเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นโซนที่ที่อาจารย์สุโรจน์ได้ไปไลฟ์อยู่ในช่วงหนึ่ง
ครับ นี่เห็นเด็กคนใส่เสื้อสีแดงผมนึกถึงลุงทันทีเลยเพราะคนที่เดินตัดกล้องเมื่อกี้คุณก็คล้ายๆลุง
อ๋อแต่ไม่ใช่
แล้วใส่เสื้อสีแดงแต่ไม่ใช่ไง
รุ้งยังไม่ได้รับการประกันตัวออกมา
คือลุงเนี่ยควรจะได้มาอยู่ที่นี่
ฮะ
ครับ
แล้วผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็นึกถึงลุงตลอดเวลา
ฮะ
โอ้การนึกถึงลุงนี่เยอะนะเมื่อวานคลิปของ
อืม
เอส บี เอส นี่ก็แชร์กันเยอะมาก
ครับ
ใช่แต่ว่าตอนแรกถูกเซ็นเซอร์นะแต่ว่าไปมาก็
ครับ
เข้าใจว่าเป็นการบล็อกจากจากผู้ผลิตเองเป็น geo block ของผู้ผลิตเอง
นะเมื่อวานนี้ Voice Online ก็รายงานว่าศิลปะหลากหลาย จาก จากจากราษฎรเนี่ยนะ
ครับ
กรีธาสู่แคทวอล์กนะฮะวัดหน้าวัดแขกนะครับย่านสีลม
อันนี้เป็นช่วงที่แสงสว่างยังเยอะเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่คนยังมาไม่เยอะแต่ยิ่งดึกคนเนี่ยยิ่งเยอะ
แล้วแคทวอล์กที่ว่าเนี่ยอย่างที่คุณได้เห็นบนหน้าจอนี้นะฮะมันจะมีธีมชุดไทยชุดธีมลาย drag queen มี มีเยอะฮะเขาล้อเลียนหลายเรื่องและหลายบุคคลนะครับก็เป็นกิจกรรมที่เขาทำกันเมื่อวานนี้เป็น The People's Runway ฮะ
ครับแต่ผมต้องบอกว่าสำหรับคนที่คิดว่าเมื่อวานนี้เนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเป็นกลุ่มขาประจำไม่ใช่นะครับเมื่อวานนี้ผมเห็น นักร้องนะครับหรือนักแสดงหรือคนในวงการบันเทิงจำนวนมากซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่
อืม
นะครับที่พูดไปแล้วคนรุ่นใหม่รู้จักแต่คนรุ่นเก่าจะไม่รู้จักเนี่ยอยู่ในที่ชุมนุมเยอะมาก
อ๋อศิลปินนักร้องไปด้วย
ใช่นะครับซึ่งอาจจะเป็นคนที่คนรุ่นพลเอกประยุทธ์ไม่รู้จักนะครับคนรุ่นคุณปรินาคนรุ่นคุณศิระไม่รู้จักแต่เมื่อเอิญผมเนี่ยวัยรุ่นอยู่ผมรู้จักหมด
ฮะ ฮะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้มันคือสัญญาณว่าท่ามกลางการกดดันของรัฐบาลอย่างหนักหน่วงการจับอย่างหนักหน่วงเนี่ยประเด็นที่เกิดขึ้นที่สีลมเนี่ยมีคนรุ่นใหม่จำนวนมากเห็นด้วยและเมื่อมันมีการกล้าเปิดตัวมากขึ้นเรื่อยๆในรูปแบบต่างๆ
ฮะ ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นในรูปของการร้องเพลงในรูปของการ ทำกิจกรรมต่างๆซึ่งซึ่งเขาไม่บอกว่าเขาคือใครแต่คนจะรู้ว่าเขาคือใคร
ฮะ การการแสดงจุดยืนอย่างเปิดเผย
ครับ
นะฮะก็มีลีลาอะไรที่ล้อเลียนแบบเชิงสนุกสนาน
โอ้โหเมื่อวานจริงๆแล้วโดยการเคลื่อนไหวภาพรวมการเคลื่อนไหวทั้งหมดเนี่ยก็ต้องถือว่าแยบคายแล้วก็ฉลาดหลักแหลมมาก
อืม
ตอนแรกก็คิดว่าโอ้โหมันจะเอาอะไรไปพีคกว่านี้อีกนะหลังจากวันที่หน้าสถานทูตเยอรมนีผมก็นึกไม่ออกเหมือนกัน
อันนั้นเนื้อหาอันนั้นแรงแต่ว่าอันนี้เนี่ยแนวอาร์ต
เนื้อหาแล้วอันนี้เนี่ย คือขณะที่ฝ่ายฝ่ายเสื้อเหลืองเนี่ยก็ปลุกกันจนคลั่งเนี่ยนะฮะผมคิดว่าเขาก็มาเล่นงานแบบ festival ศิลปะอย่างนี้
ครับ ฮะ
สุดๆ
เดี๋ยวนะคืออย่างนี้มันมีภาพผู้ลี้ภัยที่เขาเอามาปรากฏด้วยนะฮะก็มีหลายคน เข้าใจว่าพรุ่งนี้เนี่ยถ้าคนซึ่งต้องการอะไรเบิ่มเบิ่มเนี่ยนะฮะ ผมไม่รู้ว่าใครจัดกิจกรรมเพราะว่าเบิ่มเบิ่มมันมาจากเพนกวินแต่ว่าเพนกวินตอนนี้ไม่สามารถออกมาข้างนอกได้เนี่ยที่ธรรมศาสตร์ก็จัดกิจกรรม
ครับ
ผมกลัวพรุ่งนี้เดี๋ยวแรง
ก็เห็นว่าจะมีทั้งสองสองฝ่ายใช่ไหม
แล้วเขาบอกมีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อะไรผมก็ไม่เข้าใจว่ามันมาถึงจุดนี้มันจะมีเซอร์ไพรส์อะไรได้อีกเนี่ยปีนี้
แต่ว่าผมว่าเมื่อวานเนี่ยสำหรับผมเนี่ยส่วนสำคัญไม่ได้อยู่ที่การเดินเดินเวทีอะไรนั่นนะครับผมว่าส่วนสำคัญคือการแสดงของประชาชนนะครับบนท้องถนนไม่ว่าจะเป็นการรำลึกถึงเหตุสลายการชุมนุม
มัน ฮะ อือฮึ
นะครับหรือว่า ภาพจำนวนมากที่ประชาชนวางบนท้องถนนนี่เป็นภาพที่รัฐบาลทุกยุคทุกสมัยในใช้ความรุนแรงของกับประชาชน
ครับ
นะผมคิดว่าณเวลานี้สิ่งที่เราเห็นเราก็คล้ายๆกับที่ปทุมวันเนี่ยมันมีความน่าทึ่งอย่างหนึ่ง
ฮะ
คือประชาชนที่ชุมนุมกันปีหกสามเนี่ยเขาตระหนักว่าเขาเป็นเหยื่อของความรุนแรงโดยรัฐไทยซึ่งกองทัพเป็นกลไกสำคัญตั้งแต่ปีห้าสาม
อือฮึ
ตั้งแต่ยุคตากใบตั้งแต่ยุคหกตุลาเพราะฉะนั้นรอบนี้มันไม่ใช่แค่การไล่พลเอกประยุทธ์เพราะเกลียดพลเอกประยุทธ์
ฮะ ครับ ครับ
มันมีจิตสำนึกแบบใหม่ว่าคนเราเนี่ยเขาเชื่อว่าเขากำลังสู้กับรัฐซึ่ง
ใช่ใช่
รัฐเนี่ยเป็นศัตรูกับประชาชน
รัฐรัฐไม่ได้ให้ความเป็นธรรมกับประชาชน
เอาพูดตรงๆสำหรับคนจำนวนมากที่สีลมเขาเชื่อว่ารัฐฆ่าประชาชนต่อเนื่อง
ฮะมาหลาย
ซ้ำๆ
หลายรอบ
อืม
มีตุ๊กตามินเนี่ยนยักษ์เนี่ยนะฮะเป็นมินเนี่ยนแบบเสื้อเหลือง
แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยก็ต้องวิจารณ์กทมต่อว่าทุกมันเป็นกลายเป็น
แต่
new normal เป็น low normal ว่า
แต่เขาปล่อยให้จัดเนี่ย
แต่เขาไม่ให้ไฟไง
อ๋อปิดไฟ
ถนนมันมืดมากไง
จริงๆแล้วเปิดเป็น shopping street ไปเลยกลางคืนก็ได้
แล้วแล้วเมื่อวานนี้ความน่าสนใจเนี่ยนะมันมีอยู่สองเรื่องเรื่องที่หนึ่งคือถ้าผมอยากให้พลเอกประยุทธ์ไปดูแล้วพอพลเอกประยุทธ์ชอบด่าว่าการชุมนุมเนี่ยทำให้ธุรกิจค้าขายไม่ได้ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เนี่ยหลายโรงแรมที่ข้างแถวสีลมเนี่ย
อาทิตย์ละหน
พวกผู้ชุมนุมก็ไปนั่งกินกันนะครับอย่างโรงแรมโรงแรมนารายณ์เนี่ยเมื่อก่อนบุฟเฟ่ดีมากนะครับ
ครับบุฟเฟ่ถูกลงเยอะ
ถูกหรือเปล่าไม่รู้ไม่ได้กินนานแล้วแต่เมื่อก่อนบุฟเฟ่ดีเมื่อวานนี้ตอนเย็นคนนั่งในโรงแรมนารายณ์เพียบเลย แล้วผมก็เดินเข้าไปถ่ายรูปปรากฏว่าเป็นคนมาชุมนุมหมดเลย
คนชุมนุมก็ต้องกิน
ก็ไปกินในโรงแรมนารายณ์ก็มีหรือหรือว่ากลุ่มกิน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 ลูกชิ้นทุ่งลูกชิ้นทอดอะไรก็มีกินปลาหมึกทอดก็มีผมว่าเมื่อวานมันมีความน่าสนใจสองอย่างคือการอยู่ร่วมกันของธุรกิจกับผู้ชุมนุมทำได้
ใช่ ฮะ ฮะ มิ ครับ
แล้วอันที่สองคือชุมนุมเนี่ยอยู่ใกล้ๆวัดแขกปรากฏว่ามันมีกิจกรรมข้างหลังเวทีที่อยู่หน้าวัดแขกเนี่ย คนที่มาชุมนุมก็ไปเข้าวัดแขกคนออกจากวัดแขกก็มาชุมนุม
ฮะ ครับ
ผมเจอหลายคนบอกเอ๊ะตกลงวันนี้มาชุมนุมหรือไปไหว้วัดแขกก็บอกก็มา
อ่า
two in one เลย
อ่า
ชุมนุมด้วยแล้วก็ไปสักการะวัดแขกด้วย
คือ
ครบ
ความที่พื้นที่มันปลอดภัยเนี่ยมันสามารถได้รับการพัฒนาการในเชิงนโยบายเป็นพื้นที่ในการท่องเที่ยวของชาวกรุงเทพมหานครกันเองได้เลยนะ
แล้วอย่าลืมว่าช่วงนี้สีลมเนี่ยถ้าเป็นช่วงทุ่มถึงสี่ทุ่มเนี่ยมันเงียบอยู่แล้วเพราะไม่มีนัก
ครับ
ครับใช่ใช่
ท่องเที่ยวใช่ไหม มันกลายเป็นว่าพอมีชุมนุมเนี่ยมันดึงคน
ก็นี่ไง
หลายหมื่นเนี่ยเข้าไปจุดนั้นไง
ปัญหาคือมันที่ผ่านมามันกลัวกันไปไงกลัวกันไปหรือว่าก็ไม่รู้ไปให้ความร่วมมือกับรัฐหรือว่ารัฐสั่งก็ไม่รู้แหละทำให้ห้างร้านต่างๆปิดหนีกันไปหมดปรากฏว่าจริงๆมันพิสูจน์แล้วว่า
เออ อืม
อืม
เวลาชุมนุมที่ไหนเนี่ยเศรษฐกิจมันโตอย่างรวดเร็วภายในเวลา
นี่ เมื่อวานโรงแรมนารายณ์ขอแซวหน่อยนะห้องที่เป็นบุฟเฟ่ข้างล่างคนก็เต็ม
ครับ
แล้วโรงแรมนารายณ์นี่เขาฉลาดนะเขาเอาพิซซ่ามาขายหน้าโรงแรมด้วย
ครับ
คือแบบ
เอาเขาเขาทำธุรกิจเป็น
คน happy ที่สุดในเมื่อวานนี้น่าจะเป็นโรงแรมนารายณ์
ฮะ การแต่ว่าการให้บริการพี่น้องประชาชนเนี่ยมันก็เป็นส่วนสำคัญแล้วทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจไปในตัว
ครับ แล้วเนี่ยคุณปื้มดูนะไฟมันมืดตลอดขณะที่พอเป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่มีภาพของการหนุนรัฐบาลเนี่ยไฟสว่าง
ฮะ ฮะ
คนไม่เยอะแต่ไฟสว่างรถห้องน้ำกทมมาเพียบแต่ม็อบนี้รถห้องน้ำไม่มีให้
ครับ จริงๆแล้วถ้ารัฐบาลนี้อารมณ์มารวยเล็กน้อยเนี่ยพรุ่งนี้เขาอาจจะเริ่มมองรัฐบาลเป็นมิตรก็ได้นะฮะ
เขาไม่ทำ เขาไม่มีความคิดเรื่องนี้เลยโดยเฉพาะกทมเนี่ย
ครับ
เข้าข่ายกลั่นแกล้งผู้ชุมนุมด้วยซ้ำ
ครับ